ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผม karosppm และเรากลับมากันอีกแล้วใน 3 เกมฟรี ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเอาล่ะก็เกมนี้อาจจะดูเป็นเกมผีครับผมแต่จากที่ผมดูตัวอย่างมาแล้วก็คือค่อนข้างจะเป็นเกมผีเกรียนอีกเกมหนึ่งฮะเอาล่ะมาเริ่มเลยแล้วกันภาพโคตรสวยเลยออกแนว PT ซะด้วยเอาล่ะผมต้องรับโทรศัพท์ตรงไหนเนี่ย โอ้โหสว่างโคตรเลยอ่ะสิ่งที่น่ากลัวกว่าผีก็คือความสว่างของไฟเมื่อกี้อะฮะ ตากูแทบแตก โอเครับโทรศัพท์ ฮัลโหลคุณผู้หญิงสงสัยจะอดใจเรื่องความเซ็กซี่ของผมไม่ได้ครับผมดูสิหายใจแรงเชียว แหมแล้วต้องไปตรงไหนต่อเนี่ย <laughs> ทำไมหน้ากูมันลิโครงไปโครงมาอย่างงี้วะเนี่ย เล่นเกมนี้กูจะเมาปะเนี่ย ตรงนี้มืดแฮะ โอเคก็กลับมาทางเดิมละ โอ้หวัดดีสหาย ทำไมหน้าเป็นงั้นวะเพื่อน โอเคไฟเปิดแล้ว thank you โอ้ พอหาป้างอ่ะ sound effect นี่กูเห็นหลายรอบแล้วเพื่อนโอ้ยรักใครมากด sound effect เอเลี่ยนแถวนี้วะ ฮัลโหล คุณผู้หญิงแอบเข้าบ้านคุยแล้วใช่ไหมเนี่ย มีอะไรมาคุยกันก่อนคุณนาง โอ้ จะเรียกคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงดีหุ่นสวยดีนี่ เกิดอะไรขึ้น ลมแรงเหรอครับ โอ้ตายตายตายลมแรงลมแรง Get down you little man get down โทษทีคุณผู้หญิงกูอดถึงมีมหน้ากากม้าเต้นไม่ได้ นางพยายามจะออกมาจากห้องน้ำว่ะแล้วลมแรงจัดเลยด้วย ผมขอโทษนะมันควรจะเป็นเกมผีแต่ผม อีหอยหลอดเกือบจะบิ้วตัวเองให้กลัวได้แล้วพลาดชิบหายเลยเมื่อกี้จะว่าไปพูดถึงแล้วคิดถึงไงขอดูได้เปล่า
Get down 揺れる回る触れる切ない気持ち二人で一緒にね。
ขอโทษทีครับผมเป็นคนเส้นตื้นทำไงได้วะโอเคมาเข้าเกมต่อเข้าเกมต่อ ถึงไหนละอ๋อมันจะให้ผมแอบมาตรงนี้แล้วก็มาในห้องน้ำทีนี้ก็หยิบรีโมท อ๋อ อิ้วแมงสาบตก เออ อิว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 ตกลงมาใส่หน้าโอ้สยองโอ้นี่น่ากลัวกว่าผีเมื่อกี้ แล้วดูรู อิวทั้งแมงสาบทั้งรู What the fuck is happening with this house? God dang it. อะไรใช้ทีวีได้ยัง โอ้ ทีวีของผมมีบางอย่างแปลกๆว่ะ โอ้มีบางอย่างแปลกมาก แปลกกว่าเดิมอีก คุณผู้หญิงให้ช่วยออกมาเป้า ให้ช่วยออกมา โอ้ตาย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 คุณผู้หญิงกับผมช่วยเดี๋ยวคุณช่วย เกมนี้ตอนดิ้นไปมาโคตรสนุกเลย น้ำตาแตก ขอบคุณที่เล่นเกมของผม ผมชื่อว่าเซาเป็นคนออกแบบโมเดล 3D ที่นี่คือเกมแรกของผม สวยมากเกมภาพสวยจริงๆอ่ะแต่เขาคงจะสนุกกับการเล่นโมเดลมากไปหน่อย August Night ครับผมโหลดได้ฟรีๆใน itch.io คำอธิบายที่โหลดอยู่ด้านล่างคลิปฮะ เกมแรกในวันนี้ก็คือเกม Silt จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อท่านตกอยู่ในทะเลและทะเลนั้นมีปีศาจขนาดมหึมาอาศัยอยู่เกมนี้คือเกมนั้นแหละฮะมาละไปลุยกันเลยเอาล่ะมาขยับ อึบ จะว่าไปผมควรกังวลอะไรมากกว่ากันระหว่างทะเลนี้ปีศาจประหลาดอยู่กับผมโดนล่ามโซ่อยู่ข้างใต้นี่เนี่ยเริ่มเข้าสิงสิ่งมีชีวิตกด control Your soul is mine เอาวิญญาณลงมา เยี่ยมใช้ความสามารถของสิ่งมีชีวิตกด E ตัวนี้กัดได้กัดตัวเองได้ปะ โอ้ได้เฉยเลยเว้ยโอ้โหเลือดอาบเลย โอเค รอดแล้วแล้วก็ แบบอันนี้perfect แล้วเข้าสิงมันแล้วเอาร่างให้มันคืนได้ด้วยใช่ไหมเนี่ย เอาล่ะปะมาเริ่มเลยแล้วกัน โอ้ ทะเลที่นี่แปลกแฮะ แปลกจริงๆอ่ะอันนี้อะไรเนี่ยปะการังเหรอเกิดมาผมไม่เคยนึกว่าผมจะเห็นปะการังที่สภาพเหมือน ไข่อะไรสักอย่างสักขนาดนี้ เอาล่ะ Your soul is mine สิงปลาเอาวิญญาณมึงมา แล้วก็ร่างเองมาด้วยจะว่าไปถ้าเกิดผมสิงปลาตัวใดตัวหนึ่งแล้วใช้ชีวิตเป็น ปลาตัวนั้นเป็นทั้งชาติเลยได้ปะมันจะมีแบบ สัตว์อลังการอลังการหรือว่าปลาเท่ๆผมสิงเปล่าวะ อันนั้นเสียงอะไรอ่ะ ได้ยินเหมือนเสียงหัวใจเต้นแฮะ ถ้าไม่ใช่เสียงหัวใจเต้นก็ใครสักคนนี่แหละกำลังเล่นเบสอยู่อะไรเพราะว่าที่นี่ไม่น่าจะใช่ทะเลบ้านหรอแฮะ ทะเลบ้านผมไม่มีฉลามหัวค้อนสภาพนี้นะ โอ้ my god นี่ไม่ใช่ค้อนธรรมดาแล้วแหละ โอ้ perfect ฮะ เดี๋ยวเอาปลาตัวนี้มาซุกก่อนแล้วเดี๋ยวผมกลับร่างเดิม ไป โอ้ทะเลโคตร cool เลยอะ อยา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 ไอพวกนี้มันทำอะไรผมได้ปะขอลองก่อนแป๊บหนึ่ง เผื่อมันแบบจะเอาผมเข้าไปกินข้างใต้นั่น นบไม่ฮะ โอเค แล้วไป ที่นี่ไม่ใช่ปะตาการังแบบบ้านกู นี่คือเงือกน้อยประจนภัยใน alternate timeline ฮะ ไปอีกด้านหนึ่งของเงือกน้อยประจนภัย อึ๊บ <coughs> คำว่าคิ้วไม่มีอยู่จริง อะไรลองงัดไก่ปลานี่ดู แตก ย่อย พัง Your soul is mine เอาวิญญาณมึงมา อึบอึบอ่ะเราฟันมึงมาด้วย Perfect บางครั้งผมก็คิดว่าผมพูดคำว่า perfect บ่อยไปฮะ เวลาที่อะไรเป็นแบบเป็นดั่งใจอะ พูดตลอด อู้ อันนั้นคืออะไรอ่ะ ต้นไม้เหรอ มันไม่น่าจะใช่ต้นไม้แบบปกติธรรมดาแล้วสภาพมันเหมือนกับเครื่องจักรอะไรสักอย่าง boss fight แน่เลยฮะ แล้วมี boss fight ชัวร์ๆโอ้แต่โคตรเท่เลยอะอลังการงานสร้างมาก ทะเลนี่ไม่ใช่ทะเลปกติธรรมดาที่ผมรู้จักอยู่บ้านแล้วฮะ หรืออาจจะใช่ ไม่แน่ลึกๆใต้น้ำอาจจะมีแบบนี้ซุกอยู่ก็ได้ เอาล่ะเพราะว่าผมจะต้องสิงปลาตัวนี้ตัวใดสักตัวหนึ่งอะ Your soul is mine นั่นไงว่าแล้วโอเค กลับร่างจริง โคตร cool อ่ะโอ้แต่เมื่อกี้ผมแทบไม่เห็นไอ้อันนั้นเลยนะตรงที่ผมชนได้เนี่ย เสียงเพลงแปลกๆกับน้ำแหลมๆ อย่าบอกนะว่านี่เป็นปากตัวอะไรสักอย่างเนี่ย ยับ ปากตัวอะไรก็ไม่รู้ฮะ สรุปเมื่อกี้ไม่ใช่ทะเล เมื่อกี้คือในตัวปลาอะไรเนี่ย โอ้ my god เมื่อกี้คือตัวปลาอะไรสักอย่างเหรอวะ ไม่อยากนึกเลยว่าไอ้ปลาที่ตายได้ยังไงใครทำมันตาย มันจะมีใหญ่กว่านี้อีกแล้วเนี่ย โอ้ข้างใต้นั้นมันมีอะไรสักอย่างหนึ่ง แสง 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 ทำไมผมคิดว่าผมโดนล่ออยู่วะนะ เอาล่ะผมเข้าสิงแสงได้เปล่า แสงมันรู้ด้วยว่าอันที่เราเอาไปมันคือวิญญาณ เค โดนล่อแน่เลยฮะกูโดนหลอกล่อเงียม ฟันธงฮะไปถึงโน่นกูตายแน่ ไม่แน่มันอาจจะเป็นแบบปลาเองกล้าก็ได้ไอปลาที่ปากยื่นๆน่าเกลียดน่าเกลียดอ่ะโอ้แล้วอันนั้นคืออะไรอ่ะ โอ้ยเอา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  แตกเอาล่ะแต่จะว่าไปผมอยากเข้าสิงหนอนนั้นดูแฮะเอ๊ะ Your soul is mine นกสิงไม่ได้ ไอ้หนอนนี่ไม่มีลูกตาเหรอเราก็เลยสิงไม่ได้ สิงไม่ได้จริงด้วยแล้วก็ไปยาวๆเลยฮะ ไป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 อย่าช้าอย่าช้าอย่ารออย่ารอ โอ้ตามมาติดๆเลยตามมาติดๆเลยไวไวไวสิลูกไวไวไวลูก ทันปะทันปะ เร็วๆมาแล้วนะมันกัดทีเดียวตายด้วยไม่ใช่อะไร โอ้โอ้ นั่น โอ้ไม่ว่าไอ แรงกระแทกนั้นเป็นอะไรก็ตามขอบคุณหลายๆนี่สิถึงเป็นทะเลของแท้ฮะในนั้นมันไม่ใช่ทะเล ในนั้นหลอกลวงต้มตุ๋นก็แค่ซากปลาตายโง่ๆเพียงแค่ปลานั้นมันโคตรใหญ่แล้วก็โคตรคูลแค่นั้นแหละ มีบางอย่างบอกผมว่าผมไว้ใจตรงนี้ไม่ได้แฮะ โว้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  calm down man your soul is mine โอ้โหมันใหญ่เกินผมทำอะไรมันไม่ได้เมื่อกี้ไม่ใช่หงอนตรงหัวมันแต่เป็นลิ้นมันอย่างนั้นเหรอ โอ้โคตรเท่เลยอะทุกคนฟังเสียงดูดิเดี๋ยวผมบัฟเสียงให้ ดูดิฟังเสียงดิ อ้าว กูกำลังฟังเสียงอยู่อีหอยหลัด เริ่มใหม่แป๊บเมื่อกี้ไม่มีใครเห็นอะไรทั้งนั้นเนาะโอเคมา เอาละหลอกล่อมันเย็บหลอกเย็บหลอกว่ารีบหนีรีบหนี นี่ขากรรไกรเองทำด้วยอะไรเนี่ยขนาดนั้นได้โดยไม่มีปัญหาเลยเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวก่อน ตามันเหมือนกับหุ่นยนต์ตามันเหมือนกับไอ้กระจกท่อน้ำอะยับยับยับไอ้ปลานี่เป็นหุ่นยนต์แน่เลยผมว่านะ เฮ้ยเพื่อนมีก้อนหินแหลมๆตรงเนี้ยสนใจงับเปล่า นั่นแหละงดงามงับสิ ลบลบ เฮ้ยเล่นอันตรายไปนะมึงไง เอาล่ะผมเห็นเชือกอยู่ทางซ้ายนั่นผมว่าน่าจะต้องใช้ปลาพวกนี้แหละ Your soul is mine รอก่อนเถอะรอก่อนเถอะไอ้พวกไม่ใช่ไอ้พวกดิไอ้ปลายักษ์ รอกูคว้าลูกตาออกมาได้เมื่อไหร่แล้วจะสิงให้ดู โอเคแล้วไงต่อ ยังไม่แตกอีกผมว่าน่าจะล่อให้ปลานี่กัดแหละมาได้ไอปลาหุ่นยนต์แปลกๆขนาดยักษ์ ไอปลาก็อดซิลล่า รีบกัดอันนี้ให้แตกกูจะควักลูกตามึงออก เอาล่ะแล้วก็ได้ปลานี้มา เอาปลานี้ทำอะไรได้เอาชนหน้ามันได้เปล่า ทำอะไรมันไม่ได้เลยแฮะ นบ ต้องมีประโยชน์อย่างอื่นสิวะถ้างั้นน่ะ เอาล่ะเดี๋ยวกลับไปที่ร่างหลักตัวเองก่อน โอ้อีกคนเหรอเนี่ย อีกร่าง เชื่อมวิญญาณ อ้าวหายไปไหนละ หรือว่าไอ้นั่นก็คือวิญญาณของผมอีกฟากอีกซีกโอเคแล้วเอาไงต่อกับไอ้ปลายักษ์นี่ดีเนี่ย เอาล่ะไอ้ปลาหัวค้อนนี่มันต้องมีประโยชน์อะไรสักอย่างสิหรือว่ามีบางอย่างที่แบบมันมืดเกินแล้วผมไม่เห็น ลองว่ายน้ำมาข้างบนนี่ก่อนผมเห็นเงาลางๆตรงนี้อยู่เป็นหินเหลี่ยมๆหรือเปล่าลองชนดูนบไม่ได้ถ้าเกิดเป็นตรงข้างๆอ่ะ นี่ ตายซะไอ้ปลาเวน เอาติดอีกเวรกรรม รอให้มันกัดรอให้มันกัดตรงนี้ นั่น เกิดอะไรขึ้นทีนี้ ฮะปวดฟันทีท่า ผมกินวิญญาณไม่ได้แล้วแต่ก่อนกินวิญญาณนะฮะขอดูร่างมันก่อน นบ ไม่ได้ มันให้ดูแค่นี้ครับผม ไม่เป็นไร Your soul is mine วิญญาณมึงเป็นของกูละ เค อิลูมินาติ อันนี้คือเกิดอะไรขึ้น ผมเป็นเจ้าแห่งทะเลแล้วเหรอ เซลจบละ จบละสำหรับ demo ก่อนที่เกมภาคเต็มจะออกไปกดเดี๋ยวนี้เกมคอนเซ็ปต์โคตรเท่เลยอ่ะผมชอบปลาตัวใหญ่กับสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์มากเลยฮะที่จริงผมนึกว่าผมจะสิงไอ้ปลาไหลยักษ์นั่นแล้วก็ไล่เขมือบทุกสิ่งทุกอย่างในนี้แทนแฮะแต่ก็นั่นแหละฮะถือว่าเป็นเกมที่ cool มากเลยเอาล่ะเกมต่อไปเกมที่2ในวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า Uncanny ฮะก็แค่เห็นรูปนั้นทุกคนก็น่าจะจินตนาการได้แล้วแหละว่าเกมนี้เป็นเกมเกรียนฮะไปเข้าเกมเลย ไอ้เพื่อนดูคลิปโตอยู่เหรอผมรู้นะว่าเกมนี้เป็นเกมเกลียนฮะแต่ผมนึกไม่ถึงเลยฮะว่ามันจะเอา คลิปโตมาใส่ในโทรศัพท์ของกูแล้วก็ให้กูเดินไปเดินมาในขณะที่มีรูปนี้อยู่เนี่ยผมรู้สึก ไม่สบายใจอย่างแรงเลยตอนมีชายคนนี้จ้องอยู่เนี่ยอะไรเพราะว่าผมหาโอ้โห แล้วแบบถ้าเกิดเปิดไฟโทรศัพท์มันบังคับให้ดูหน้าพี่โตด้วยนะยี่หอยหลอดกูเบื่อหน้าพี่โตแล้ว ไว้มีมนี้ตายได้แล้วเถอะ please ฮัลโหลครับ มี <laughs> อะไรจะเกิดขึ้นกู อ๋อเราต้องวิ่งเข้าไปแล้วกด E กดเพื่อเก็บกูก็นึกว่าอะไรนึกว่าเกมนี้เป็นเกมโง่ๆที่หลอกให้กูมาดูหน้าพี่โตเฉยๆละ ตกใจ มึงจะสู้บ่อยเกินไปไหมโอเค อ๋อยิ่งเก็บทุกอย่างก็ยิ่งหลอน ฮัลโหล โอ้โหเสียง ข้างบนนี่เหรอ เดี๋ยวก่อนเกมนี้มันควรเป็นเกมมีไม่ใช่เหรอวะทำไมมึงหาเพลงหลอนขนาดนี้มันจะ <laughs> แม่งทีโพสมาแล้ววิ่งวิ่ง โอ้ เกมอะไรเนี่ยกูโดน Mr. Incredible T-pose ลอยมาแล้ว หน้าเกรงขามซะเหลือเกินดู มันทำและเกมต่อไปเป็นเกม Backroom ด้วยนะถ้าเกิดผมให้ทุกคนเห็นไอ้กำแพงเหลืองๆจนเบื่อก่อนนี่ผมไม่แย่หรอวะเนี่ยเอาล่ะผมหารูปสุดท้ายไม่เจอฮะแล้วก็ผมเริ่มจะประสาทกินแล้วแหละฮะพอกันที พอกันทีไอ้ตัวนั้นอยู่ไหนไอ้ตัวนั้นอยู่ไหน ฆ่ากูเหอะ please ฆ่ากูเหอะ เออนั่นฆ่ากูเหอะ โอเค ไว้เองชั่วเอาล่ะเกมต่อไปแถมให้อีกเกมแล้วกันวันนี้เกมสุดท้ายในวันนี้นะครับผมหลายคนอาจจะรู้จักนะครับ Backroom ฮะ มาหลังจากที่ผมได้ซึมซับเขาเรียกว่าอะไรเนื้อเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า Backroom แล้วผมก็น่าจะเล่นเกมนี้เพลินขึ้นแหละ นี่เป็นวันแรกของงานของคุณคุณทำงานอยู่ในบริษัทแห่งใหญ่แห่งหนึ่งโดยที่คุณไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ในวันนี้คุณจะต้องไปที่ห้องอาไคเพื่อที่จะมาจัดการเรื่องเอกสารและนี่ก็คือผม แต่ก็อยู่ในห้องเอกสารที่โบราณจัดๆเลยเวรกรรม โอ้แล้วฟังเสียงนีออนนะสิแค่ฟังเสียงนีออนดังขนาดนี้ก็น่าจะว้าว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  ว้าว นั่น jump scare กูแบบไม่ทันตั้งตัวเลยอะ What โทษทีฮะที่เมื่อกี้ดังไปนิดนึงแต่ผมตกใจ โอ้โหเสียงโคตรดังเลย ไม่มีในโลกนี้ไม่มีเสียงอะไรดังไปกว่าวัตถุที่มันบักติดกับกำแพงอีกแล้วผมยังจำประตูในไฟในได้อยู่เลยเอาล่ะทีนี้ผมตกมาอยู่ในนี้แล้วเราต้องทำไงต่อเนี่ย โอเคเก็บเอกสารตัวเองฮะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามงานมาก่อนครับผมเอกสารกูสำคัญ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะในคลิปมันมีสัตว์ประหลาดที่ตามเราอยู่ใช่ปะฉะนั้นถ้าเกิดเราได้ยินเสียงเมื่อไหร่ก็ค่อยเพ่นละหาที่ซุกฮะ น่าเป็นช้อยที่ฉลาดที่สุดอะนี่คืออะไรอ๋อเอากระดาษโปรยเพื่อแบบเรามาจากทางไหนอะไรยังไงสินะโอเคโปรยกระดาษไว้ทางนี้ แล้วก็ ทางนี้ ผมลองตามเสียงนี้ไปดีกว่าเสียงไฟนีออน ตามเสียงไฟไป โอ้นี่ก็ ซ่าซะสุดเชีย เอ๊ะเหมือนตรงนี้มีอะไรสักอย่าง ล็อกเกอร์ เลข5 5แล้วก็ตรงนี้ก็มีเสียงอีก โอ้เสียงผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้เดิน ทุกคนได้ยินเหมือนกันปะ โอ้ โห เว็บ I'm gone bitch I'm gone You gonna miss me when I'm gone มันรู้ด้วยกูอยู่ทางนี้ไอ้หอยหลอด ใครดู Backroom มาไอตัวนี้สู้ยังไงเนี่ย อะไรลองอยู่นิ่งๆดูลองอยู่นิ่งๆดู นับนับนับ เอากระดาษทิ้งใส่มันได้ปะ นับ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 มึงรู้ได้ไงว่ากูอยู่ตรงนี้เนี่ยไอ้เลววิ่งไปโอ้เก้าอี้ หายไปละ โอเค5 7ล็อกเกอร์5เก้าอี้7ต้องจำดีๆละต้องจำดีๆเอ๊ะเดี๋ยวก่อนล็อกเกอร์อยู่แถวนี้ดีกว่าถ้าเกิดจำไม่ผิด Saw the door but lost เห็นประตูแต่ว่าหายไปแล้ว สรุปว่ามันเหมือนว่าจะมีประตูอยู่สินะเราแค่ต้องเก็บรหัสพวกนี้ไปล็อกเกอร์5เก้าอี้7ล็อกเกอร์5เก้าอี้7ที่ผมต้องตามหาคือประตูสินะแล้วก็มันน่าจะมีรหัสให้ใส่ โอเค แล้วนี่คืออะไรเนี่ย ผมว่าคงไม่ใช่สัตว์ประหลาดนะ exit คิดว่าจะหลบกูพ้นอย่างนั้นเลย โอเค จดไว้จดไว้ ตรงกลาง57อันขวากับอันซ้ายยังไม่ทราบโอเค แหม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 กูเล่นเกมผีมาเยอะเพื่อนแค่นี้หลอกกูไม่ได้หรอก โอ้ตอนนั้นเหมือนกับไฟกระพริบน่าจะมีอะไรอีกแหละ ชั้นล็อกเกอร์5 7 4 5 7 4 5 7 4 5 7 4ตอนนั้นไฟกระพริบอีกน่าจะมีอีกตัวตัวสุดท้าย แต่ตรงนี้มันโล่งแปลกๆแฮะ มาแล้วอันสุดท้าย5 7 4อันนี้เลขอะไรวะมองไม่ออก ไม่6ก็9อ่ะ น่าจะ6 5 7 4 9 5 7 4 9 5 7 4 9โต๊ะ9ลิ้นชัก4โต๊ะ9ลิ้นชัก4ผมจำทางออกได้ด้วยเอา นะผมเล่นเกมเขาวงกตมาเยอะฮะ โอเคทางนี้ ทางนี้ ลอดตรงนี้ซึบซึบซึบแล้วก็มาถึงตรงนี้ซ้าย โอเค ตอนนี้ก็ตามหาเสียง เสียงกระซิบถ้าจะไม่ผิดเสียงกระซิบนี่อยู่ใกล้ๆกับห้องล็อกเกอร์ใช่ปะ ได้ไง นี่ไง เรียบร้อย <laughs> Easy Easy โอเค5 7 4 9 9นี่คืออันนี้งั้นก็9 5 9 5 4 7 5 7 4 9 9 7 9 7 4 5อ่ะลองดู เอ้าแต่ประตูก็เปิดอยู่แล้วนี่หว่า แล้วมันให้กูใส่รหัสทำไมเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเกิด มันต้องใส่รหัสแล้วประตูมันเปิดได้โง่ๆผมไม่ไว้ใจไอ้ประตูนี่ฮะเดี๋ยวผมเล่นอีกรอบดูดีกว่าว่าถ้าเกิดเข้าประตูนี้โดยไม่ใส่รหัสจะเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนนี้ผมใส่รหัสไปก่อน เพราะว่าตามสัญชาตญาณเกมเมอร์ของผมฮะถ้ามีรหัสก็ต้องใส่9 5 4 7นบรหัสอะไรวะ9 5 7 4โป๊ะเชะแจ็คพอต นี่ไง นี่แหละผมเล่นเกมผีมาเยอะ ฮะสัญชาตญาณกูเฉียบคม และแล้ว ผมก็หลุดออกมาจาก Backroom ได้โดยใช้เวลา 11 นาที เอาล่ะทีนี้มาลองดูดีกว่าว่าถ้าเกิดผมออกมาโดยที่ไม่กดรหัสมันจะคืออะไรกันแน่น่าใช้เวลาไม่เยอะหรอกครับผมถ้าเกิดจะเดินหาไอ้ห้องที่มีเสียงนั่นโดยที่ไม่ต้องหารหัสโอเค เปิดไป นบ แค่ไม่มีอะไรเฉยๆครับผม มันแค่กับดัก นบ เข้าออกแล้วลอกก็ไม่มีอะไร นึกว่ามันจะเป็นกับดักแบบเราเข้าไปปุ๊บเราจะถูกส่งไปอีกมิติหนึ่งซะอีกเซ็งเลย รหัสก็ไม่สุ่มซะด้วย เอาล่ะก็เรียบร้อยฮะผมชนะแล้วอ้อแต่จะว่าไปเรายังไม่ได้ดูตอนแตกเลยดีกว่าเอาล่ะมาดูแล้วกันว่าตอนแตกเกิดอะไรขึ้นเอ้ยเพื่อนมากอดหน่อย เสียงกรีดร้องดังชิบเป้งเลยเอาล่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ3เกมฟรีในตอนนี้แหละครับผมเป็นไงบ้างฮะผมก็ค่จะชอบไอ้เกมที่3เลย <laughs> Get Down ผมไม่แน่ใจว่ามีกี่คนทันมีมนี้ครับผมแต่ผมชอบตลกดีโอเคขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับตอนนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีฮะ